It's Construct Productions. Hey.
โรงเรียนจะรวมมิตร เดอะ ซีรีย์
ตอน
ข้อมูลแค่นี้จะเป็นติ่งได้ยังไง
นักเรียน วันนี้มีงานให้ทำนะ ให้นักเรียนไปหาข้อมูลเกี่ยวกับ BTS นะ เอาให้เข้าใจนะ
อุ้ยงานง่ายอีกแล้ว BTS คัดลอก วาง ปริ้นออกมา เอ้ย เสร็จ
BTS อ่านก่อนข้อมูลที่อยู่ ฮะที่อยู่แนวเพลงใส่ ต่อไปอัลบั้ม มีอัลบั้มอะไรบ้าง ต้องใส่ด้วย ชื่อเลขที่ เซฟ complete ดี ฉันยืนหนึ่ง
นายจองกุ๊กดำดีสิไม่ตก
อะไร
ทำไมถึงสั้นแบบนี้ นี่อย่าบอกนะว่าไม่ได้อ่าน
โดนอีกแล้วเรา
ดูอย่างจีมินปราตาสิ ดู ข้อมูลแน่น พร้อมติง
บอกแล้วฉันยืนหนึ่ง
แล้วแนวเพลง BTS ล่ะ
ข้อมูลแค่นี้จะเป็นติ่งได้ยังไง
ดูสิหากวันนี้หากข้อมูลไม่ดี อยู่อย่างสุภาษิต
ฉันเลิศ
ที่เกิดปัจจุบันยังเป็นศิลปินอยู่ไหม
นี่แหละครับ ถ้าเราไม่ศึกษาข้อมูลดีๆ เราก็จะพลาดข้อมูลบางอย่างไป เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ควรศึกษาข้อมูลให้ดีๆนะครับ เพื่อผลลัพธ์ที่ดี เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งดิ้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 งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
เต้นดีกว่า เพลงนั้นระเบิด อารมณ์ดี
ไปทำมาใหม่อย่าหักคะแนนนะ ต้องเต้นโชว์ด้วย